บ้านสวยค่ะ แบบไปดูวันแรกก็คือจองเลย <laughs> ดีใจค่ะ เพราะว่าแบบเป็นบ้านหลังแรกกับแฟน แล้วก็เอกสารก็คือผ่านง่ายดำเนินการให้ฟรีกู้ง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเพชรนะคะ วันนี้ก็มาซื้อบ้านกับโครงการหมู่บ้านวราลักษ์รังสิตคลองสามค่ะ กับเซลล์ฝ่ายขายพี่ติ๊กค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าแบบเป็นบ้านหลังแรกกับแฟน ใช่ค่ะ แบบเราก็ได้เข้าไปดูจริงๆอะค่ะ แล้วก็ด้วยสภาพแวดล้อม แล้วก็แบบประวัติในเรื่องของแบบที่นั้นๆนะคะอย่างเช่น โครงการนี้ได้ข่าวว่าน้ำไม่ท่วม แล้วก็มีแบบโรงเรียนอยู่ในหมู่บ้านด้วย อันนี้ก็คือสะดวกสบายค่ะ ก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะ ตั้งแต่วันแรกอะค่ะ จนถึงวันโอนนะคะ พี่ติ๊กก็มีการแบบให้คำปรึกษาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ติ๊กก็สามารถ support ได้เลย แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็เอกสารก็คือผ่านง่ายดำเนินการให้ฟรีกู้ง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ เอ่อบ้านสวยค่ะ แบบไปจอไปดูวันแรกก็คือจองเลย <laughs> ก็แบบใครที่กำลังจะมีแผนบ้านหลังแรกนะคะ ก็นึกถึง Naphat Property นะคะ บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษดูแลดีนะคะ บ้านสวยค่ะ